เอาล่ะ ขอโทษนะคะนี่ที่อยู่บ้านฉันค่ะ
ฮัลโหลเออเฮ้ย เจอคนบ้าว่ะ
ไปส่งบ้านเขาหน่อย
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่รู้ทำไมจู่ๆเขาก็จำทางกลับบ้านไม่ได้ แล้วเนี่ยนะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเขาก็จะจำชื่อตัวเขาเองไม่ได้ด้วยแหละ โอ้เขาเท้าแฟง
จะเป็นหรือเปล่าวะ
สงสัยจะสะดุดรองเท้าอะค่ะ
รองเท้าแตะเนี่ยนะ เอ้าไปในข้างวะ
เธอ หาคู่อยู่หรอ
เปิดเลยเปิดเปิดเปิด
เปิดใจให้เขาเหรอ
เราชอบ อะ อุ้ยโทษโทษแมวพิมพ์ เธอ เรา จะขอ โป้งแตะ ชี้
ก็จีบไง นี่เธอวันนี้เขาทำข้าวกล่องสุดพิเศษมาให้ รู้เปล่าว่านี่อะไร
อ๋อ นี่มันสเต็กเนื้อสันกับสเต็กเนื้อพริกไทยดำ阿拉斯ก้านี่
ไม่ใช่ เนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อคู่
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะ ขอโทษนะครับ ห้องน้ำอยู่ไหนหรอครับ
ห้องน้ำทางไปห้องน้ำแบบไม่รู้ แต่ถ้าเนื้อคู่อยู่ทางนี้ นี่วันนี้เรามีเกร็ดความรู้มาฝาก เธอรู้เปล่าว่าเนื้อผ้าไว้ใช้ทำรองเท้าผ้าใบ แต่ว่าหัวใจอะไว้ใช้สร้างเยื่อใยให้เธอ
เราแอบชอบเธอมานานมากเลย ยังไงก็ขอฝากความรู้สึกอันนี้ไว้ด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ
ว่าแต่แล้วจะส่งยังไงดีอะสมัยนี้นกพิราบก็หายากเนอะถ้าจะไลน์ไปเดี๋ยวเขาก็รู้อีก มีวิธีสิ โอ้ยไอ้นี่เลย รับรองไม่รู้แน่ๆ สาธุขอให้เขารับรักและเข้าใจความรู้สึกเราด้วยเถิด เป้าหมายที่ไหน รอกันนะคะรูปหล่อ อุ้ย จะลองเอาไปใช้กันดูก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย